สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
หลังจากท่านเขาขนมปังงับเข้าให้งับไม่เข้า ก็ต้องตกใจทำไมหนังของผู้หญิงคนนี้มันหนาจัง เคลือบเวทมนต์ไว้เลย แล้ววีน่าที่ตกตะลึงก็เอามือตบหน้าให้โป๊ะให้ ทำให้ฟันแดกคูล่าร่วงออกมาเลย ท่านเขาผู้นี้ต้องตกใจกับแรงของผู้หญิงคนนี้อะไรกันนี่ เป็นแค่ แม่ค้า กล้าทำกับขุนนางได้ไง ส่วนวีน่านั้น ก็ ตกใจเหมือนกันว่าตัวเองทำอะไรลงไป ต่างฝ่ายต่างมองหน้ากัน นี่คุณเป็นแวมไพร์เหรอ ท่านเขาบอกเธอเป็นตัวอะไรกันแน่ฉันกัดไม่เข้าแถมฟันฉันร่วงอีก ในช่วงที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้ จู่ๆก็เกิดไฟไหม้ ห้องรับเลี้ยงแขก แล้วก็มีนักล่าแวมไพร์กลุ่มหนึ่งเข้ามา ท่านเขาขนมปัง ซวยแล้ว แล้ว เขาก็พยายามที่จะหนีแต่ว่าโดนนางวีน่าจับไว้ให้ ปล่อยฉันนะ นางหนังหนา วีน่าที่ได้ยินคำว่านางหนา เลย ตบกระทืบแวมไพร์ท่านนี้ แวมไพร์ท่านนี้ ไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมสตรีนางนี้ถึงแข็งแกร่ง เหตุผลที่วีน่านั้นแข็งแกร่งเป็นเพราะว่า เธอนั้นได้จ้าง นักเวท มาร่ายเวทมนต์เคลือบตัวเองเพื่อศัลยกรรมใบหน้าตัวเองทำให้ ร่างกายของเธอนั้นบรรจุไปด้วยพลังเวท ความสามารถทางเวทมนต์เธอจึงสูง เคลือบร่างกายจึงบวกกับกายภาพ ทำให้เธอนั้นสามารถต่อกรกับพวก แวมไพร์ได้